สิกมาเจมคำเพชรก็อยู่นี่นาสิกมาเป็น ไม่พูดเลยไม่พูด
ตกลงมามีแต่เสียงก็ได้มีใครอยู่ที่ซูมอยู่ตอนเนี้ย
นมัสการ
เราจะให้ดูภาพแต่ไม่พูดอยากให้ดูภาพ
อ้าว เสียงก็ไม่เป็นไรส่งเสียงมามีอะไรถามมีอะไรพูดก็เสียงพูดมาได้
มันส่งเสียงก็ได้ พวกผม
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ
อ่า
ก็ สงสัยหลายอย่างแต่ว่าติดตามฟังแล้วความสงสัยมันหายไปเยอะเลยค่ะท่าน
อ้าวดี อ่าที่ยังสงสัยอยู่ก็ถามมาได้
ก็ บางเรื่องก็กลัวว่าถามแล้วเหมือนเกินภูมิแต่ก็ อยากอยากทราบนะคะ
อืม
อย่างเช่นเรื่องบุพเพกตะบุญญาตาที่วันนั้นพูดถึงรายการใกล้กองฟอนมันพูดไม่ออกแต่ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าคนเราถ้าไม่เกิไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะไม่มีโอกาสที่จะฝึกฝนได้เลยซึ่งอันนี้เราก็รู้แต่ว่ามันไม่กระจ่างพอมาพบพ่อครูแล้วเนี่ย
ไม่เป็น ไม่เป็น
ฟังพ่อครูแล้วมันกระจ่างแล้วก็ทำได้แต่คำอธิบายที่จะพูดออกไปเนี่ย
มันสื่อไม่เป็น
มันพูดไม่ได้แล้วก็ทุกอย่างที่ทำตามแล้วเนี่ย มันก็
ไม่ได้สงสัย
ลดละกิเลสได้แล้วก็ฝึกฝนตัวเองในการที่จะ ล้างกิเลสในการที่จะฝึกฝนเพราะว่าเราเคยเราเคยทำอะไรเนี่ยแต่เราก็คิดว่าเออก็แค่นั้นแค่นั้นแต่ถ้าเผื่อเรามีตัวอย่างในการที่เราเคยลดกิเลสมาแล้วเนี่ย มันเป็นตัวอย่างในการที่จะลดเรื่องอื่นเรื่องอื่นซึ่งเมื่อก่อนไม่ไม่เคยมีใครสอนก็เลยพอมา
ไม่
มาอยู่กับพ่อครูเนี่ยค่ะแม้จะไม่ค่อยได้เข้าถามอะไรแต่ก็ติดตามฟังแล้วก็มันเข้าใจแล้วมันก็ล้าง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 มาได้มันก็ บางครั้งก็ไม่กล้าถามอะไรก็เหมือนเกินภูมิ ก็เลย ตั้งใจฟังแล้วก็ติดตามฟังแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติมันก็เลย ก็เลยเข้าใจค่ะคำว่าวูปาสโมสุโขกับคำว่าบุญคำว่าเนี่ยมันเข้าใจค่ะท่านแต่ ก็ไม่กล้าพูดหรอกเฉยๆดีกว่าตั้งใจฟังพ่อท่านตลอดไป
<coughs> ถ้าไม่เข้าใจคำว่าบุญอย่างชัดเจนเนี่ย จะอธิบายปุเพนิบุพเพกตะปุญญตาไม่ออกหรอก
กระตะ ตาม
บุพเพกตะปุญญตาก็จะกลายเป็นบุญเป็นสมบัติ เนี่ยมีสมบัติเก่ามา
อืม
ก็จะเข้าใจว่าบุญเป็นสมบัติเก่า ที่จริงมันไม่ใช่สมบัติ มันเป็นวิบัติมา วิบัติได้แล้ววิบัติมาเก่าแล้ว
อ๋อเข้า
มันเคยทำลายกิเลสไปแล้วมาแล้ว
อ๋อ
เราเคยปฏิบัติมาแล้วคนนี้น่ะทำบุญมาได้แล้วมีสมาธิมาเก่าแล้ว แต่มาคราวนี้มันมันนึกไม่ออก มันยังไม่รู้ว่าเออเรามีมาเก่าคุณจริงๆแล้วพวกเราที่มามามาพวกนี้ส่วนมากก็มีบุพเพกตบุญตามา เกือบทั้งนั้นน่ะ มาใหม่ๆนี่น้อย นะ มาใหม่ๆเนี่ยจะค่อยๆไม่รู้อิโนอิเหนอะไรก็เก็บไปอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยังไม่เป็นสัมไม่เป็นสัมไม่เป็น
มีคนเป็นลิงลม
อ่าอ่ามันจะมันยังไม่เป็น หมวดเป็นหมู่มันยังไม่เป็นเนื้อเป็นแก่นอะไรหรอก จะเก็บไปเหมือนกับยังในภูมิเนี่ย ก็รู้อันนั้นแกก็รู้อันนี้แกก็พูดออกมาไปเรื่อยๆๆไป ยังไม่เป็น อะไรเหมือนในภูมิเหมือนในเหมือนในนโม
ก็เข้าใจขึ้น ค่ะพอพอพอพ่อพูดคำว่าเคยวิบัติมาแล้วนี่ค่ะโอ้โหมันมันเป็นตัวไขให้ดีเข้าใจอะไรมากขึ้นค่ะ
อ่าใช่ ใช่ใช่อันนี้ใช้ศัพท์นี้ชัดเจนขึ้นมันเคยวิบัติมาแล้วเคยทำได้มาแล้วมันเคยทำลายกิเลสนั้นมาแล้วได้ อ่าแล้วกิเลสมันไม่ได้ตามมา จิตสะอาดตัวนี้ที่มันเคยทำให้กิเลสหมดไปได้นี่มันมามันมา
ก็ก็อยากแทรกตรงนิดนึงว่าแสดงว่า คนที่มาแล้วก็อยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเขาคงจะยังไม่จบคือยังวิบัติไม่ขาดนะว่าเขา ยังสงสัยต่อที่อื่นนะครับ เรื่องกระทำบุญญาตาที่พ่อท่านว่าคนที่มาได้ต้องมา
อ๋อใช่มันยังไม่ จะเป็นคนที่จบแล้วหรือไม่จบก็บุเปกตบุญญาตาได้
มาแต่ว่าคนมันส่วนส่วนเดียว ออกไปอยู่ที่เลยก็มี
หมายความว่าคนนี้เป็นเสขบุคคลมาเก่า เสขบุคคลเก่า พอมาเกิดใหม่นี่มันจะเป็นนับว่าเสขบุคคลไม่ได้ ต้องฟื้นก่อนมาลิงโลโมก็พอง แล้วมาถึงอ๋อตื่นแล้วเต็ม มันถึงจะ ได้
ก็อย่างที่หลายคนเห็นพ่อท่านไป ลงถนนเขาก็ผาแบบ <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่อยู่
ใช่พวกเลิกไปเยอะที่เห็นเราลงไปการเมืองลงถนนไปเดินนำแล้วก็ไปนั่งส สนามหลวงแล้วก็ไป ให้ปากอยู่บนนั้นนะ แล้วก็เลิกแล้วเขาไม่เอาแล้ว เพราะว่า concept ของเขาเดิมเขาจะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวการเมืองการบ้านอะไรไม่เกี่ยวอยู่กลางป่า
คือเขา
ต้องอยู่กลางป่า
เขาไม่เข้าใจว่า ธรรมะกับการเมืองคือตัวเดียวกันเพราะมันต้องทำสังคม
โอ้โหตัวสำคัญเลยแหละ
ครับ ถ้าคนแยกไม่ออกก็ต้อง
ตัวสำคัญเลย
สงสัยตลอดว่า
อืม
เอ๊ะเป็นพระไปยุ่งกับการเมืองทุกวันนี้ก็ยังแยกเขาทั้งฟัง
อ่า
พ่อทำไม่รู้เรื่องฮะข้างนอก ทำไมตัวนี้กั้น
พระพุทธเจ้าจึงเข้าไปแล้วก็ต้องไป เกี่ยวข้องกับ พระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นหมด
นั่นก็คือการเมือง
อ่าพระเจ้าถึงมาแล้วก็ต้องไปทำความ รู้จักหรือไปทำเอาที่ขั้วเลยเอาที่พระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นเพราะมันสมบูรณาญาธิราช
ครับผม
พอได้พระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นเสร็จก็เสร็จมาแล้ว
ครับ
ประชาชน
ก็เป็นผู้สร้าง
ท่านถึงปลอดภัยทุกอย่างไง
ครับ ไม่มีสงคราม
พอพระเจ้าแผ่นดินทุกองค์ ยุคนั้นก็พระเจ้าปเสนทิพระเจ้ามคธ ยิ่งใหญ่ที่สุด สององค์นี้ยิ่งใหญ่องค์อื่นก็จะไม่มีปัญหาอะไรล่ะ
ครับผม
ท่านก็สบายเลยทีนี้ลอยลำไปไหนก็สบายเลยเพราะว่าพระเจ้าปเสนทิพระเจ้ามคธรับรองแล้วว่า
ครับ
สแตมป์ รับรองเสร็จแล้วมันก็จบ เจ้าอื่นก็ไม่มีอะไรมันเรื่องสมุรยนายาสิทธิราชมันสูงกันยุคโน้นน่ะ
ครับผม
แต่กษัตริย์อินเดียหายไปเร็วมาก
ค่ะ
นั่น
อืม
เทวนิยมมันเป็นเทวนิยมมาก่อนนะ
ญาเทวนิยม
อืม อืม
มาฮินดูมาเจอพราหมณ์เออเจออิสลามนะอ่า
อิสลามกวาดเรียบเลย
วรรณะกษัตริย์ของเขายังอยู่เปล่าไม่รู้ <laughs> ชั้นวรรณะ
อืม
อิสลามเนี่ยมันล่าบริวาร
อืม
ล่าบริวารลูกเดียวแล้วเอาอำนาจบาดใหญ่ อำนาจบาดใหญ่ก็เลยโอ้คนก็ไม่ค่อย สู้ อำนาจบาดใหญ่
คิด
เพราะอิสลามนี่มียิวเป็นตัวหลักมันก็เลยคุมอำนาจใหญ่ทั่วโลกเลย
คือผมเคยอ่านในหนังสือว่าการไปทำสงครามหรือการไปไม่ได้ไปเป็น เอ่อคนอพยพเนี่ยเขาถือว่าเป็นการเผยแพร่ศาสนาเขานะครับ <laughs> เขามองไว้ว่าเออได้เอาคนเข้าไปอยู่ที่อื่น
เออ โอ้ทางนั้นโรฮิงญานี่ก็ใช่หมดนะ
ครับ มันเคยเป็นกลวิธีเขาในการที่จะครองโลก
โรฮิงญานี่มันการเผยแพร่ศาสนาส่งมันไปเละๆเละๆเทะๆไปก่อน
ครับ ครับ
มันมันไม่ไม่อันนั้นแหละเขาเอามวลอย่างเดียว
ครับ
พวก อิสลามก็เอามวลอย่างเดียวเอาพลเมืองเอาปริมาณเข้าสู้
แล้วยิ่งมาอยู่ ที่ผมไปตรวจงานทาง สุรินทร์นะฮะ อิสลามสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ยอมว่าเออพุทธไม่ฆ่าสัตว์แต่เขาอยากกินนะ พวกอิสลามเขาก็เลยแม้จะอยู่ในอุบลเราก็พวก ฆ่าวัวฆ่าอะไรก็คือมีอิสลาม
ใช่อิสลามฆ่า
เออเขาก็เออเขาก็
ส่วนใหญ่พวกแขกประธาน
ฟัง ครับ
แขกประธานเป็นพวกที่ฆ่าวัวฆ่าลม
ครับเอาวัวฆ่าไก่
ลม ฆ่าพวกนั้นแขกประธานเป็นหมด
ครับ
ครูคะพวกล่าบริวารนี่เขาจงใจทำให้บริวารของเขาต้องโง่ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เขาจะไม่ฉลาด
ครับ
เป็นเจตนาเหมือนพวกนักการเมืองต้องการให้พลเมืองโง่
ปกครองคนโง่มันคงง่ายกว่า
ถ้าเป็นนักการเมืองถ้ามันฉลาดมันปกครองยาก ไทยที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าไทยปล่อยให้พวกเฮลเฮลเฮลฉลาด
ครับ
ไว้ให้มันอ้าวคิดแกแกคิดแกจะอะไรอิสระ
อืม
ไม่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 กำลัง
ครับ
ถ้าจับไปขังคุกหมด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 มันก็จะ ไม่ค่อยเป็นอย่างนี้หรอกแต่นี่ปล่อยให้อิสระมันก็เลยเฮลเฮลกันไม่อยู่จบจบ
พม่านี่ตายไปเยอะ
นะพม่า
ตอนนี้
พูดมากยิงยิงยิงยังไงเลย
จริงๆเลย แต่ยิ่งยิงมันก็สู้นะฮะ มันต้านกัน
สู้มันก็อย่างนี้ก็ปราบกันไปเหมือนเขมรนะ โอ้ฆ่ากันเป็นล้าน
ที่จริงจิตวิญญาณคนเราโดยธรรมชาติเขาก็ต้องการอิสระ
ใครก็ต้องการอิสระทั้งนั้นนะ
มันโดนกิเลสครอบงำ
สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังต้องการอิสระเลย สัตว์เดรัจฉานทุกตัวมันก็ต้องการอิสระทุกตัวเหมือนกัน แต่ทีนี้มันจะได้ยังไง
แต่เขาไม่รู้ เขาไม่รู้กิเลสนะฮะ
อืม
เขาไม่รู้กิเลส
มันจะได้ยังไงทีนี้จะได้มันก็ต้องอยู่ที่มีปัญญาจริง ถ้าโดยไม่มีไม่มีปัญญามันไม่ได้อิสระแอบสูลูทหรอก มันก็ได้อิสระหลบๆเลี่ยงๆในชั่วคราวได้ เล่เล่เล่ใช้เล่ไปมันก็ได้อิสระไปบ้าง ต้อง ต้องมี ปัญญาจริงๆมีปัญญาสมบูรณ์นอกจากมีปัญญาสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องมีคุณธรรมมาก เมื่อมีคุณธรรมมากมีปัญญาสมบูรณ์ก็สร้างคุณธรรมนี้ให้ตัวเอง เมื่อคุณธรรมเพียงพอ ตอนนั้นนะอิสระสมบูรณ์แบบ อย่างเราเนี่ยตัวอย่างของเราเนี่ยอย่างอโศกเราเนี่ย ถ้าไม่มีปัญญาพอเราเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างให้คนเป็นอย่างนี้มาได้ ไม่มีทางหรอก เราได้รอดมาได้ก็เพราะว่าหนึ่งมีคนเข้าใจได้และมีมวลพอสมควรสอง ยืนยันหลักฐานตรงกับพระไตรปิฎก ที่เขา
มัน
แย้งไม่ได้อะเขาแย้งไม่ได้เขาอธิบายผิดพอเราอธิบายถูก ถูกก็ผิดมันคุมมัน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 
มันข่มกันอยู่แล้ว
สู้ถูกไม่ได้อะ
มันถูกไม่ได้
เราอธิบายถูกเราปฏิบัติได้เขาอธิบายไม่ออกเขาก็ปฏิบัติไม่ได้ พอเราอธิบายถูกปฏิบัติได้ เขาก็ลองเอาไปปฏิบัติบ้างเขาก็ต้องได้ เขาก็ต้องจำนน
คือในในหลักความจริงอย่างที่พ่อครูพูดว่าของเรามีเลือดอิน เลือดโลกุตระอยู่มีอินเกี่ยวกับเรื่องการทำทานการ
อืมใช่
มันมาสืบสานกันตั้งแต่
ที่จริงพวกพวกไทยนี่มีมีมีทั้งนั้นนะ
นั่น
ไทยที่อาตมายกตัวอย่างว่าเมื่อเกิด Bomb of Love อะ เกิด Bomb of Love นี่คือตัวชี้บ่งบอกว่าไทยมี
ครับ
มีเชื้อโพธิโพธิสัตว์มีเชื้อ โลกุตระ
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าการเสียเกียรติการให้
ตัว ในหลวงรอเก้าท่านแสดงพุทธศาสนา
ครับ
แสดงตามพุทธศาสนา
ครับ
เช่นว่ามาจน มันเข้าวันนั้นเก้าหมดเลย
ครับผม
มาจนมาขาดทุน
ครับคุณ
มายอมแพ้ยอมเสียสละ
ครับเก้าวันเก้า
ไม่เอารุนแรงไม่เอาอะไรพวกเนี้ย
มามาสันโดษ
เสร็จหมดเลย มันเข้าทางของ พระพุทธเจ้าหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ยอมจำนน
ครับ ถึงจะทำไม่ได้แต่ก็ต้องต้องยกให้
เขาทำไม่ได้อย่างเราพูดเราเราเราทำไงมาจน มันพูดได้แต่มันทำไม่ได้กันนะ
ครับ
แต่เราพูดแล้วเราทำได้
ครับ
ไม่ทำได้คนเดียวด้วยทำได้เป็นหมู่เป็นกลุ่ม นี่กระจายอยู่อย่างชาวโศกนี่กระจายอยู่ทั่วประเทศนี้อ้าวมันจริงไหมล่ะ
ครับ
อ่ามันเป็นจริงไหมล่ะ อ่าหนึ่งเป็นจริงแล้วสองมันมันอยู่กันนานไหมล่ะมันไปแป๊บเดียวหายหายหมดอ้าวมันก็ไม่ใช่ละ
ครับ
อันนี้มันก็ยังมีอยู่นี่ยังมีอยู่นี่ยังไม่หมดนี่มันยังมีการก้าวหน้าอยู่นะ
ครับ
งั้นกราบกราบขอโอกาสค่ะจะส่งเสียงอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี่พอฟังคำเมื่อกี้คำว่าวิบัตินี่คราวนี้เลยเข้าใจบุญมากมากขึ้นคือบุญเนี่ยมันไม่ได้มีการสะสมนะคะแต่ว่าบุญเนี่ยมันเกิด
อ่า
ควรจะจำได้
หลังหลังฌานเพราะนั้นในเมื่อเกิดหลังฌานมันก็จะมีตัวปัญญาเพราะนั้นในเมื่อทำบุญได้แล้วมันก็จะต้องมีปัญญาจดจำเอาไว้ว่า
เออใช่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 
สิ่งเหล่านี้น่ะได้เคยล้างกิเลสได้เคยอะไรแล้วเพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องติดตามต่อไปอันนี้เป็นบุพเพกตปุญญาตาในอดีตหรือเปล่าท่าน
อืมใช่ใช่ อ่า
อืม
ใช่ใช่เป็นบุพเพกตปุญญาตา
ค่ะคือคือ
เป็นบุญอันเป็นบุญเก่าที่ได้ทำมาแล้ว
คือบุญ
เพราะถ้าไม่เข้าใจสภาวะ
ค่ะเพราะนั้นการที่ได้ทำบุญเนี่ยก็คือมีปัญญามาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มันตกมามันไม่ใช่บุญตกมามันเป็นปัญญาหรือว่าเป็นจิตสะอาดตกมา
อ๋
อืม
เนื้อจิตสะอาดตกมาแล้วในจิตสะอาดเนี่ยมันมีปัญญาของมันมาด้วย
อ ค่ะ ค่ะ
อ่าไอ้บุญมันไม่มาหรอกไอ้ที่จะไปทำลายอีกหรือว่าไอ้จะเป็นนักฆ่าอาวุธมันทิ้งหมดแล้ว มันเสร็จแล้วก็จบแล้วไอ้ที่มันทำได้
มัน
นะมันหมดแล้วเพราะฉะนั้น
หมดแล้วแต่มัน มันทิ้งหมดแล้วแต่มันมีปัญญาพอพอปัญญาตัวนี้มันตกผลึกติดตามมามาเจอผัสสะที่มาเจอผัสสะหรือมาเจอกิเลสอีกที่จะเกิดใหม่ในขณะนั้นในเวลาปัจจุบันบุญตัวนี้ที่บุญก็จะเกิดขึ้นด้วย
ใช่ กลายเป็น
ปัญญา
เพราะว่าปัญญา
ปัญญาเป็นพลังงานปัญญาเลย
ปัญญาจะรู้ เรียก
อ่า
ค่ะ
ว่าบุญ
เป็นพลังงานปัญญาจัดการปึ๊กเลย
ปัญญาปัญญา
อ่าไม่ไม่เป็นอัตโนมัติเลยไม่ไม่ไม่ต้องไปฝึกใหม่ไม่ต้องไป
อ๋อค่ะ
สู้กันใหม่ไม่ต้องไปอะไรอีกเลยมันมีฤทธิ์เลย มีอำนาจเด็ดขาดเลย
ค่ะ
อ่าเพราะอำนาจปัญญาพลังปัญญานี่เป็นอำนาจเด็ดขาด เรียกว่าปัญญาอันยิ่ง พอเจอปัญญานี่หายวับหนีปุ๊บเลย ไม่รอหน้าเลย อ่า รู้จักศัพท์คำว่าไม่รอหน้าไหม
อืม
ศัพท์คำว่าไม่รอหน้าเนี่ยมันจะไม่รอหน้าเลยมันจะหายไปทันทีมันไม่รอหน้าไม่มัน
ทราบค่ะ
มันจะไม่อยู่ให้ให้เห็นหน้าแล้วไม่รอหน้า
ที่จริงตัวนี้พ่อพระที่จะประกาศแต่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วว่า ศีล <laughs> คนมีปัญญาต้องมีศีลแต่ตอนนั้นบุญยังไม่ขึ้น
อ่าอ่าอ่าอันนั้นก็ธรรมดา อ่าเป็นปัญญาก็ตามมีศีลก็ตามมีฌานก็ตามต้องมีปัญญา
ต้องมีศีล อ่า แต่สมัยก่อนเขาต้องเพิ่มฌานเป็นปัญญาหนึ่งในฌาน
เพราะปัญญานี่เป็นตัวสมบูรณ์ เป็นตัวสมบูรณ์
โอ้ เข้าใจชัดขึ้นค่ะแล้วธรรมะสองนี่นี่เข้าใจนะคะว่าทุกอย่างในโลกที่มันอลวนอะไรเนี่ยมันก็คือธรรมะสองที่คนเรายังตัดธรรมะสองไม่ได้
อ่า นั่นแหละ นะอ่าใครแยกไม่ออกอืม
รู้เลย แยกธรรมะสองไม่ได้
อ่า
แล้วก็เทวนิยมเนี่ยมันเป็นตัวที่ที่ที่คนเขาหลงมากเพราะนั้นธรรมะสองเนี่ยมันถ้าเราไม่มีปัญญา
ไม่แยกเลย นอกจากไม่แยกแล้วห้ามแยกด้วยนะ
มันก็
อืม
ก็เลยเสร็จเลย
ค่ะ
เออนิรันดรเลย ห้ามนอกจากจะแยกไม่ได้แล้วยังห้ามแยกด้วย
อืม
นอกจากห้ามแยกแล้วยัง เอ๊ะแล้วเจ้าของอยู่ที่ไหน
ก็ไม่รู้
พระเจ้าอยู่ที่ไหนด้วย
ก็ไม่รู้ เลยขายไม่ได้
เอออยู่ที่ไหนวะไม่รู้ฉันก็เป็นแค่พระบุตรอ่ะ
ก็เลยขายไม่ได้
<laughs> ไม่รู้ ฉันเป็นแค่พระบุตรก็เอาของพ่อพ่อมาเอามาประกาศเนี่ย
ครับ
นะเท่านั้นเอง คือพระบุตรก็ไม่รู้ตัวอาตมาถึงไขว่าจริงๆนะเป็นของพระบุตรเองสั่งสมบารมีมาเองและตัวเองไม่มีความรู้ในตัวตน ไม่มีความรู้ในตัวเองว่ามีกรรมมีวิบากได้ทำมาอย่างนี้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 ได้เคยสะสมมาแล้วได้ขนาดนี้ได้ขนาดนี้ได้ขนาดนี้จนกระทั่งมามากจนกระทั่งได้เป็นศาสดาไม่ใช่อยู่ๆก็ได้เป็นศาสดาโดยไปปล้นไปจี้ไป ซื้อตามร้านขายยามาได้มันไม่ใช่ มันเป็นของตนเอง
คนนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็คงจะ
มันก็เข้ากันกับกรรมสกะทั้งนั้นกรรมเป็นของตนเองมาสะสมมาทั้งนั้น
พ่อพ่อครูคะเพราะนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เขาก็คงรู้ว่าไอ้ตัวธรรมะสองหรือการสองเนี่ยมันเป็นตัวที่ก่อการอะไรได้มากที่สุดเขาก็เลยเอาเลขฐานสองมาทำไอ้ไอ้ครี
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใน เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเหมือนกับเราตัวเราเนี่ยมาจากสองคือพ่อแม่
ศูนย์หนึ่งนั่นแหละ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
พ่อแม่ก็มาจากสองปู่ย่า
เกี่ยวกับ
ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายก็มาจากสองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาคงคิดตรงนี้ได้แต่เขาไม่รู้นามธรรมตรงนี้หรือเปล่า
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่คำว่าสองนี่ยิ่งใหญ่เทวาเนี่ย ใช่มันพลิกธรรมสิริมหามายาไง อ่าเนี่ยมันคุมได้แล้วสิริมหามายาได้แล้วมันทำความจริงได้เลย
อืม
แม้พวกนักเล่นกลเนี่ยเขาก็รู้ของเขามันยังไม่จริงนะ มันยังไม่จริงแต่สิริมหามายานี่จริง จะพลิกยังไงก็จริง พลิกด้านนี้ก็ยืนยันว่าจริงไม่ใช่เรื่อง นั่นหรอก จะบอกได้เลยว่าเนี่ย majority rule
สอง ธรรมศาสตร์
นี่ minority right รู้ชัดเจนหมดเลย ยืนยัน นะครบนี่ majority rule ปริมาณ นี่ minority right นะนี่คุณภาพไม่เหมือนกันอันนี้
อืม
quality อันนี้ quantity ชัดเจน
มันใช้กับทุกศาสตร์เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ที่จริงเขาเขาคงคิดได้มันเรืองเรือง
อ่า ถ้าบอกว่าคุณมีน้อยอ๋อใช่สิน้อย
เขาเขาคงคิดได้
อธิบายได้ว่าทำไมน้อยเอาก็ยอดพีระมิดมันต้องน้อยที่ อะไรเงี้ย
มันลำมันเรืองดีแต่ว่าเขาเขาเลยไม่ทะลุมันก็เลยติดที่ว่าศูนย์
อ่าเขาเข้าใจไง
เขามันเป็นพระเจ้าเข้าใจแต่ว่า
พอพูดปั๊บเขาผู้ที่มีปัญญาผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดพอก็บอกอ๋อเข้าใจเขาก็จำนน
แต่ตายไปก่อนแล้ว <laughs> สุดท้าย มาเจอพ่อครู
เอาก็ต้องเป็นธรรมชาติ ถ้าไอน์สไตน์เจอกับอาตมาหรือว่า
พูดกันไปเลย
มาร์กซิสมาร์กในมาร์คคาร์มาร์กเจอกับอาตมามันก็จะไม่เป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่งั้นสงครามในโลกมันก็จะไม่มี
อืม
จะง่ายไป
อืม
ง่ายไปไม่สนุกนะ ไม่มี Star Wars นะ
อ่าโมไปนะโม
<laughs>
โอ้
ง่ายไปไม่มี Star Wars
อืม
ถ้าง่ายไปไม่มีหรอกไม่มีทรัมป์ไม่มี ปูตินอะไรนี่ไม่มี
อืม